ไตรปิฎกธรรมกึ่งพุทธกาล ในเช้าของวันที่ 19 พฤศจิกายน พ.ศ. 2563 ณ แดนธรรมแห่งหนึ่ง ในอำเภอเวียงแก่น ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อม เฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก จะขอเฝ้าทูลถาม ถึงข้อธรรมบทที่ 28 นะเจ้าค่ะ เวลาที่เรารู้สึกว่า เรากำลังเจอกับทางตัน และไม่รู้ว่า เราจะหาทางออกยังไง จนเกิดความทุกข์ความท้อ ความเบื่อหน่ายความสับสนวุ่นวาย เราจะต้องคิดแบบไหน ทำยังไงหรือเจ้าคะ เราจะได้ หาทางออกเจอ ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟังด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ เพื่อลูกจะได้น้อมไป พิจารณาฝึกฝน ประพฤติปฏิบัติตาม เพราะการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้นั้น หลายครั้ง ที่เรา เจอกับปัญหาความรู้สึกเช่นนี้ และถ้าเจอบ่อยๆเราก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยมันทุกข์มันท้อมาก แต่ถ้าหากว่ามีแนวทาง ที่จะช่วยปลดล็อก แก้ไขความรู้สึกเหล่านี้ ลูกคิดว่า จะช่วยดวงจิตทั้งหลาย ที่หลงอยู่ติดอยู่ ในวัฏสงสารนี้ได้มากพระพุทธเจ้าค่ะ ก็ดีแล้วล่ะพระยาธรรมเอ่ย ถ้าอย่างนั้น ลูกก็จงค่อยๆพิจารณาทำตามนี้นะ การที่คนเรานั้น รู้สึกว่าไม่มีทางออกกับชีวิต รู้สึกเหมือนเจอทางตัน สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ ให้เราทำความเข้าใจพิจารณาว่า มันคืออารมณ์ความรู้สึก และแท้ที่จริงนั้น อารมณ์ความรู้สึกเหล่านี้ก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวตนของเรา และสิ่งที่ ก่อให้เกิดอารมณ์สภาวะเหล่านี้ขึ้น ก็จะต้องมีมูลเหตุของมัน เหตุ ทำแล้ว จึงก่อให้เกิดผล เกิดขึ้นมา แสดงว่ามันจะต้องมีเหตุ จึง มีผลคือสิ่งกระทบ คือปัญหา คือสิ่งที่เข้ามาทำให้เรารู้สึกว่า เจอกับปัญหาทับถม เจอกับทางตันหาทางออกไม่เจอ ลูกทั้งหลายเอ๋ย ฉะนั้นประการที่หนึ่งก็คือ เราควรที่จะพิจารณาทบทวน หาเหตุให้เจอเสียก่อน ควรจะพิจารณาให้เจอว่า แท้ที่จริง เหตุของการทำให้เรานี้เกิดอารมณ์สภาวะความรู้สึก คือรู้สึกเจอทางตันรู้สึก ทุกข์ใจท้อแท้หดหู่ใจนั้น เกิดจากอะไร เราจึงจำเป็น ที่จะต้องรู้ว่า ความทุกข์ของเราที่เกิดขึ้นนั้น ทุกข์เพราะอะไร ปัญหาที่เราเจออยู่นั้น เกิดจากอะไร เมื่อเรารู้เหตุ และเราก็แก้ไข ดับที่เหตุ ผลของมันก็จะดับไปลูกเอ๋ย เมื่อเราไม่รู้เหตุ เราก็จะไม่รู้ว่าต้องแก้ไขเช่นไร และจะต้องดำเนินต่อไปยังไง ให้เป็นไปสู่ทิศทางที่ดี ที่ควรแก่การที่เรานี้ จะต้องยึดหลักนั้นในการดำเนินต่อ ฉะนั้นลูกทั้งหลายเอ๋ย เมื่อเราเกิดสภาวะของอารมณ์ ความรู้สึก ว่าเรานี้เจอทางตันแล้วหาทางออกทางไปไม่เจอแล้ว เราควรจะระลึกรู้ว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงแค่สภาวะอารมณ์ วางจิตใจให้นิ่งเฉย ตั้งสติให้มั่นก่อน ค่อยๆพิจารณา ถึงเหตุ ของการก่อเกิดปัญหาเหล่านั้น และค่อยๆพิจารณาอย่างมีสติ เราก็จะเห็นได้ว่า แท้ที่จริงนั้นปมของมันผูกอยู่ตรงไหน และแก้ไขไปด้วยจิตอันสงบ ไม่รุ่มร้อนเร่าร้อน ค่อยๆแก้ไปอย่าเร่งรีบแก้ แก้ไปตามขั้นตามตอน ค่อยๆทำไป ทุกสิ่งก็ไม่เที่ยงแท้หรอกลูก เกิดขึ้นตั้งอยู่เดี๋ยวก็ดับไป ฉะนั้น ทุกสิ่งมันมีกาลเวลาของมัน เราเพียงแค่ตั้งสติ และค่อยๆแก้ไขปัญหาเหล่านั้น ตามเหตุตามขั้นตอนของมัน โดยที่ไม่ต้องไป เผลอตามหลงตามอารมณ์ความรู้สึกต่างๆความนึกคิดต่างๆว่าจะต้องเป็นเช่นนั้นจะต้องเป็นเช่นนี้ วางจิตให้นิ่งเฉย ดูปมเหตุและแก้ที่เหตุ อันนี้แหละลูก คือประการที่หนึ่งที่ลูกทั้งหลายควรจะทำต่อไปประการที่สอง เมื่อเราเจอกับปัญหาอะไรก็ตามลูก ให้พยายาม ให้กำลังใจตนเอง ให้พยายามคิดไปในทางที่ดี ให้พยายาม นึกคิดไปในสิ่งที่จะพาให้ตนเองนั้น มีกำลัง ที่จะลุกขึ้นมาสู้และแก้ไขปัญหาเหล่านั้น อย่านึกคิดไปในทางที่ไม่ดีทับถมตนเอง ทำให้ตนเองนั้นเกิดความทุกข์ความท้อ ยิ่งไปกว่าเดิม ลูกทั้งหลาย คนเราถ้ามีกำลังใจ คนเราถ้ารู้จักเอา พลังงานที่ดีในด้านที่บวก เข้ามาจูนใส่จิตของเรา จิตของเราย่อมจะเข้มแข็ง และสามารถที่จะข้ามผ่านสิ่งทดสอบต่างๆได้ ด้วยกำลังใจ และบุคคลผู้ให้กำลังใจเราที่สำคัญที่สุดก็คือตัวของเราเอง การให้กำลังใจกับเราก็คือการพยายาม คิดบวกคิดไปในทางที่ดี ค่อยๆคิดค่อยพิจารณาไป เดี๋ยวก็มีทางออกเองนั่นละ ลูกทั้งหลายเอ๋ย ต่อไปประการที่สาม คือให้ฝึกทำจิตใจของตนให้สงบ เมื่อจิตใจของตนสงบแล้ว ก็ค่อยๆดูสภาวะปัญหาภายนอก สิ่งที่กระทบต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น อารมณ์ความรู้สึกก็ดีปัญหาก็ดีเรื่องราวต่างๆก็ดี ดูสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเป็นของภายนอก ดูสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ว่าแท้ที่จริงแล้ว สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเป็นเพียงแค่ สภาวะของอารมณ์สภาวะของสิ่งทดสอบสิ่งสมมุติสิ่งกระทบต่างๆที่เข้ามาทดสอบเราเท่านั้น แต่เมื่อจิตใจของเราสงบตั้งมั่น เราก็ไม่จำเป็นต้องไปเคลิ้มตามเผลอตาม ทำใจให้สงบสงบ ปล่อยให้ทุกอย่างค่อยๆดำเนินไป ในที่สุดก็ต้องมีทางออกของมันอยู่ดีนั่นแหละลูก การที่เราคิดว่า เจอทางตันแล้วจะไม่มีทางออกให้กับตัวของเรานั้น เป็นเพราะว่าสิ่งเหล่านั้น เราคิดเองตัดพ้อเองมันคือความรู้สึกของเราเอง แต่ในความเป็นจริงแล้วลูกทั้งหลายเอ๋ย ทางตันมันไม่มีอยู่จริงหรอกลูก ทุกสิ่งมันมีทางออกเสมอ เพียงแต่ว่ามันจะออกไปทิศทางใด มันจะเป็นไปตามที่เราต้องการหรือเปล่า เราเป็นผู้ยื่นเงื่อนไขเองว่า จะต้องออกแบบนั้นออกแบบนี้จะต้องไม่ออกอย่างโน้น เราก็เลยทุกข์ถ้าไม่ออกตามที่ใจของเรา ตั้งใจเอาไว้ แต่ในความเป็นจริงแล้วลูกเอ๋ย ปัญหาทุกปัญหา ทุกสิ่งมันก็มีทางออกของมันอยู่แล้ว เพียงแต่อารมณ์ความรู้สึกความหวั่นกลัว ความคิดปรุงแต่ง ความกังวลทั้งหลาย ปิดบัง ปัญญาของเราให้มืดมิด ทำให้เรารู้สึกว่าหาทางออกทางไปไม่เจอเท่านั้นละลูก แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันก็มีทางออกของมันอยู่แล้ว พระยาธรรมเอ่ย ฉะนั้นจงหมั่นทำจิตใจของเราให้สงบ เมื่อจิตใจของเราสงบแล้ว เราก็จะดู จะรู้จะเห็นได้เองละลูก ว่าในความเป็นจริงแล้ว เราควรที่จะค่อยๆหาทางออกไปในทิศทางใด จึงจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด และก็จะสามารถหาทางออกที่ดีที่สุดได้ในที่สุด ต่อไปประการที่สี่ เราควรที่จะ หมั่นทำความดี และก็ใช้ความดีนั้น เข้าสู้เอาชนะ ด้วยความดีละลูก ไม่ว่าเราจะเผชิญกับอะไรก็ตาม เราจะเจอกับอะไรก็ตาม เราควรที่จะทำความดี ฝึกฝนตัวตน ฝึกฝนตัวเรา ให้ทำในสิ่งที่ดีคิดดีพูดดี เมตตาแล้วก็ต้องเมตตามากยิ่งกว่าขึ้นอีก อดทนแล้วก็ต้องอดทนมากยิ่งกว่าขึ้นไปอีก พอจะนิ่งเฉยอุเบกขา ก็ควรจะนิ่งเฉย อุเบกขาวางเฉยไว้ แล้วก็ดูไปว่า สิ่งต่างๆทั้งหลายเรื่องราวต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น มันจะค่อยๆดำเนินไปดำเนินไปทิศทางใด เราก็ค่อยๆดู ค่อยๆพิจารณา ค่อยๆตรึกตรองไป ทบทวนไปเช่นนี้อย่างนี้ ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย ลูกทั้งหลาย จงค่อยๆทำตาม สี่ประการดังที่กล่าวไปแล้วนั้น
เพื่อจะได้เป็นสิ่งที่ ค้ำหนุนค้ำจุนชักนำจิตใจของลูก ให้ไปในทิศทางที่ดีทิศทางที่มีพลังมากขึ้น เพื่อเอาชนะต่ออุปสรรคปัญหา สิ่งกระทบกีดขวางทำให้ลูกรู้สึกเจอทางตันเถอะนะ เพราะการที่ถ้าหากว่าเรา เห็นทางแล้วรู้ทางแล้ว และสามารถที่จะประพฤติปฏิบัติฝึกฝนตามได้แล้ว เราก็ย่อม จะหาทางออกทางไป เจอได้ในที่สุด ทางตันไม่มีหรอกลูก ทางที่จะดำเนินไปนั้นมีอยู่เสมอ เพียงแต่ความคิดความเห็นของเรา เขาจะพาให้เราคิดเช่นนั้นเห็นเช่นนั้น จนเกิดสภาวะอารมณ์ ของความรู้สึกเจอทางตันที่หาทาง ไม่เจอเท่านั้นล่ะพระยาธรรมเอ่ย ค่อยๆคิด ค่อยๆพิจารณาดังนี้นะพระยาธรรม
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่ทรงเมตตาแสดงธรรมนี้ให้ลูกได้ฟัง พระพุทธเจ้าค่ะ ลูกจะพยายามฝึกฝนตนเอง ให้ลูกนั้น มีความคิดเห็น ตามที่พระพุทธองค์ทรงแสดงให้ฟัง เพื่อลูกจะได้ ใช้พุทธวิธีนี้ในการที่จะ ช่วยให้ตนเองและทุกคนที่เข้ามาฟังธรรม ได้หาทางออก ให้เจอเมื่อตนรู้สึกเจอกับปัญหาเจอกับทางตัน ก่อให้เกิดอารมณ์สภาวะของ ความรู้สึกหดหู่ท้อแท้ท้อถอย หรือเกิดสภาวะความทุกข์ จะได้อาศัยพุทธวิธีนี้ ในการที่จะพ้นทุกข์ พระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณ พระพุทธองค์ที่ทรงเมตตาแสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟังนะเจ้าค่ะ ลูกจะพิจารณาถึง เหตุของการทำให้ทุกข์ทำให้รู้สึกเจอทางตัน และจะพยายามแก้ไขมัน ไปตามเหตุตามทางที่ดี ที่สุด แล้วก็จะพยายามให้กำลังใจกับตนเอง คิดบวกคิดไปในทางที่ดี ทำจิตใจให้สงบ และค่อยๆดูว่าทางออกอยู่ตรงไหน เพราะในความเป็นจริง ไม่มีทางตัน เพียงแต่เรา ยังมองไม่เห็นทางออกเท่านั้น ลูกจะหมั่นทำความดี เข้าสู้เพื่อที่จะเอาความดีชนะต่ออุปสรรคปัญหา บททดสอบต่างๆทั้งหลาย พระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะพระยาธรรม ไม่ว่าเราจะเจอกับอะไรก็ตามนะลูก ขอให้เรา ฝึกความนิ่งเฉยวางเฉยไว้ก่อน อย่าเพิ่งดิ้นไปตามอารมณ์สภาวะ ของสิ่งทดสอบกระทบภายนอกทั้งหลายเหล่านั้น เราค่อยๆดู ดูเหตุ เราค่อยๆดู สิ่งที่เรานี่ควรจะทำควรจะแก้ไข ให้เป็นไปในทิศทางที่ดี โดยยังมีสติ เราก็ย่อมสามารถ ที่จะข้ามผ่านข้อกรรมเหล่านั้นไปได้ละพระยาธรรม
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ ที่ทรงเมตตาลูก พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ